ยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน O-Net ของโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง ด้วยนวัตกรรมบ้านนาโมเดล ภายใต้การดูแลของ นายยงยุทธ พรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูสุภาพันธ์บุญสิมมา คุณครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ที่ 3 การฟัง การดู และการพูด มาตรฐานท 3.1 สามารถเลือกฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณ และพูดแสดงความคิดเห็น และความรู้สึกในโอกาสต่างๆ อย่างมีวิจารณญาณและสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดท 3.1 ป 6/3 วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากการฟังและดูสื่อโฆษณาอย่างมีเหตุผลค่ะ ในข้อสอบข้อนี้นะคะ ในเรื่องนี้จะมีแผ่นป้ายโฆษณามาให้ และให้เราพิจารณาว่าป้ายโฆษณานี้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะเหตุใด ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของโฆษณาก่อนค่ะ การโฆษณาหมายถึงการนำข้อมูลข่าวสารของสินค้า หรือบริการมานำเสนอให้กับลูกค้าโดยใช้สื่อต่างๆ ในการให้ข้อมูล และชักจูงหรือเอื้ออำนวยให้มีการซื้อสินค้าและบริการนั้นๆค่ะ จุดมุ่งหมายของการโฆษณาจะมีด้วยกัน 5 ข้อ ข้อที่ 1 เพื่อแนะนำให้รู้จักสินค้าและบริการใหม่ ข้อ 2 เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับสินค้าและบริการนั้นๆ ข้อ 3 เพื่อให้ข่าวสารที่เกี่ยวกับลักษณะคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการ ข้อ 4 เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าหรือบริการ ข้อ 5 เพื่อเป็นการเอาชนะผู้แข่งขันในการจำหน่ายสินค้าชนิดเดียวกันค่ะ องค์ประกอบของการโฆษณานะคะ ก็จะมีผู้โฆษณา มีสินค้า มีสื่อ แล้วก็มีผู้บริโภค เรามาดูการโฆษณาชวนเชื่อกันนะคะ เป็นการชักจูงหรือชักชวนบุคคลให้มีความเห็นคล้อยตาม โดยไม่คำนึงถึงหลักความเป็นจริง เพียงแต่ต้องการให้บรรลุจุดมุ่งหมายในการขายเท่านั้น ซึ่งการโฆษณาในลักษณะนี้อาจจะมีทั้งเรื่องจริงและไม่จริงก็ได้ เรามาดูการโฆษณาที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือกันนะคะ ความน่าเชื่อถือนี่ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญรับรองยืนยันหรือสนับสนุน มีความสมจริง เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ มีเครื่องหมายอย.หรือมอก.กำกับ ส่วนการโฆษณาไม่น่าเชื่อถือ ก็จะมีไม่มีการรับรองใดๆจากใคร มีความไม่สมจริง ใช้ภาษาเกินจริง เช่น ขาวไว 5 นาทีใช้ดี 100% สะอาดทันตาเห็นค่ะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณครูมีข้อสอบ O-NET จะให้นักเรียนลองทำดูสัก 3 ข้อนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูจะมีแผ่นป้ายโฆษณามาให้ และให้นักเรียนเลือกตอบซิว่าป้ายโฆษณาป้ายไหนที่ถูกต้อง นักเรียนมาดูกันเลยนะคะ จงพิจารณาข้อความในป้ายโฆษณาต่อไปนี้และตอบคำถาม มี 4 ตัวเลือก ตัวเลือกที่ 1 ครีมขาวไวขาวทันใจภายใน 5 นาที นำเข้าจากยุโรป รับประกันไม่พอใจยินดีคืนเงิน ตัวเลือกที่ 2 แชมพูป้องกันผมร่วง มีส่วนผสมของมะกรูด อัญชัน และว่านหางจระเข้สมุนไพรแท้ ตัวเลือกที่ 3 ยาหยอดตา รักษาอาการสายตาสั้น ใช้เพียง 1 ขวด หาย 100% รับรองผลโดยผู้ใช้จริง 1,000 คน ตัวเลือกที่ 4 ยาลดความอ้วนกิน 1 เม็ดหลังอาหารเย็น ช่วยสลายไขมันได้โดยไม่ต้องออกกำลังกายและไม่ต้องควบคุมอาหารค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะที่เป็นข้อที่ถูกต้อง มาดูกันเลยนะคะ ป้ายโฆษณาใดไม่มีคำโฆษณาเกินจริง ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ค่ะ เรามาลองดูซิว่าทำไมข้อ 2 ถึงเป็นป้ายโฆษณาที่ถูกต้อง เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ แล้วเรามาลองวิเคราะห์กันดูทีละข้อ ข้อ 1 ผิดเพราะอะไร ของป้ายโฆษณานี้ผิดตรงที่ว่าประโยคที่ว่าขาวทันใจภายใน 5 นาที ส่วนข้อ 3 ผิดเพราะอะไร ผิดตรงที่ว่าใช้เพียง 1 ขวดหาย 100% อันนี้คือโฆษณาเกินจริงค่ะ ส่วนข้อ 4 ผิดตรงไหน ผิดตรงข้อความที่ว่าช่วยสลายไขมันได้โดยไม่ต้องออกกำลังกาย ข้อ 1 ข้อ 3 และข้อ 4 อันนี้ถือเป็นโฆษณาเกินจริงนะคะ ส่วนข้อ 2 ถูกเพราะแชมพูป้องกันผมร่วงมีส่วนผสมของมะกรูดอัญชันและว่านหางจระเข้สมุนไพร นักเรียนมาดูข้อสอบข้อที่ 2 กันเลยนะคะ คำถามเขาถามว่านักเรียนจะเลือกซื้อผงซักฟอกในข้อใดต่อไปนี้ที่ไม่มีคำโฆษณาเกินจริง นักเรียนสังเกตคำสั่งดีๆ เขาขีดเส้นใต้ตรงที่ว่าไม่มีนะคะ โฆษณานี้จะมีอยู่ 4 ตัวเลือก นักเรียนมาดูว่าโฆษณาในข้อไหนที่ไม่มีโฆษณาเกินจริง ข้อที่ 1 ยี่ห้อว้าวหนึ่งเดียวในโลกที่ช่วยคุณแม่บ้านจัดการผ้ากองโตได้ในพริบตา ข้อ 2 ยี่ห้อปิ๊งปิ๊งใช้ได้ทั้งซักมือและซักเครื่อง ช่วยขจัดคราบสกปรกและสิ่งอับชื้น ข้อ 3 ยี่ห้อผงละมุน ผ้าขาวทันใจ ไม่ต้องขยี้ปลอดภัยไร้สารตกค้าง 100% ข้อ 4 ยี่ห้อพลังสะอาดมหัศจรรย์ พลังแรงขจัดคราบฝังลึกสิ้นซากในราคาย่อมเยา ตัวเลือกนี้ข้อไหนที่ไม่มีคำโฆษณาเกินจริงคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ค่ะ ส่วนข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 ผิดตรงไหน ผิดตรงที่ว่ามีคำโฆษณาเกินจริงค่ะ ข้อ 1 โฆษณาเกินจริงตรงไหน ตรงข้อความที่ว่าจัดการผ้ากองโตได้ในพริบตา ข้อ 3 โฆษณาเกินจริงตรงไหน ตรงที่ว่าไร้สารตกค้าง 100% ส่วนข้อ 4 โฆษณาเกินจริงตรงไหน ตรงที่ว่าสิ้นซากในราคาย่อมเยา ส่วนข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 ค่ะ ยี่ห้อปิ๊งปิ๊งใช้ได้ทั้งซักมือและซักเครื่อง ช่วยขจัดคราบสกปรกและสิ่งอับชื้นค่ะ นักเรียนมาดูข้อสอบข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูมีข้อความมาให้ ซึ่งเป็นข้อสอบ O-NET ของปีที่แล้วนะคะ เรามาดูข้อความกันเลย อมยิ้มปุ๊บปั๊บ อมปุ๊บ ลิ้นเปลี่ยนสี สีติดทนนาน สนุกไม่ซ้ำแบบ ไม่อยากตกยุคต้องห้ามพลาด อมยิ้มสุดฮิต ติดใจทุกคน แท่งเดียวอมไว้ได้นานทั้งวัน หลากรสชาติ ส้ม องุ่น แตงโม โคลามะนาว ราคาเบาๆ แค่ 5 บาท ว่าคำถามเขาถามว่าอะไร คำถามเขาถามว่าจากข้อความโฆษณาอมยิ้มปุ๊บปั๊บข้อใดเชื่อถือได้ นักเรียนคิดว่าข้อที่น่าเชื่อถือได้คือข้อไหนคะ เรามาดูตัวเลือกกันเลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 มีรสชาติให้เลือกมากมาย ตัวเลือกที่ 2 เป็นอมยิ้มที่ทุกคนชื่นชอบ ตัวเลือกที่ 3 สามารถอมยิ้มได้ยาวนานตลอดวัน ตัวเลือกที่ 4 เป็นอมยิ้มที่เหมาะสำหรับคนทันสมัย ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ค่ะ มีรสชาติให้เลือกมากมาย ข้อ 1 ทำไมถึงถูก เพราะว่าตรงตามคำโฆษณานะคะ ตรงตามคำโฆษณาตรงไหนก็ตรงที่ว่าหลากหลายรสชาติ ส้มองุ่น แตงโมโคลามะนาวนั่นเองค่ะ
สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูขอพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพิชิตข้อสอบ O-NET กันใหม่ในชั่วโมงหน้าจ้า